ใช่ลุงหลอดที่แต่งเพลงป่ะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับอยู่ปั๊มนะครับ
อ่าลุงคือเมื่อวานผมไปหาลุงแล้วไม่เจอเดี๋ยวผมไปคืนพรุ่งนี้เพราะว่านี่ดึกแล้ว
เออไม่เป็นไรครับ
ถ้าเอ่อ
นี่
ตอนตอนนี้ลุงมีงานทำหรือว่ามีรายได้อะไรป่ะครับ
ก็มีแบบฉาบฉวยก็จุกจิกอ่ะคล้ายๆกับแบบว่า ก็ไม่มีอะไรทำก็ทำบ้านตัวทำที่พักตัวเองอ่ะ
อ๋อก็คือเอ่อตอนนี้นอนอยู่ที่ปั๊มเอ่อ
มานอนที่ปั๊มครับไอ้ตรงที่ที่มันก็นอนได้แต่ตอนนี้ฝนตกน้ำมันท่วมไงมันเข้าลำบากเดินเข้าเลยหลอกนี่รองเท้าหนาดินเหนียวเกอะเลยอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อแล้ว
ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ต้นตาลไอ้ที่เขาเลื่อยต้นตาลเอาไปทำสะพานเสริมพอได้เดินได้อะไรเงี้ยคือเราอาศัยเขาอยู่เราทำมากกว่านี้ไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋อ อ๋องั้นเอ่อลุง พรุ่งนี้
มีงานที่ผมทำมาผมชอบเลย
คือคือคือผมเนี่ยเอ่อจะไปซื้อเพลงคุณลุงนั่นแหละเห็นมีคนเขาลงคลิปใช่ไหมผมก็เลยตามหาลุง
อ่า คือพูดง่ายๆเรื่องเพลงเนี่ยผม ไม่คิดว่าหรอกคือผมอยากให้ผลงานผมน่ะออกไปคือรายได้เนี่ยผมไม่จำเป็นเลยเพียงแต่ผมติดอยู่ตรงที่ว่าผมไม่มีโทรศัพท์อย่างเดียว บางคนที่เขาจะติดต่อกลับก็ติดต่อไม่ได้อ่ะ
อืม ได้ครับลุงได้อ่าถ้าเป็นพรุ่งพรุ่งนี้ลุงสะดวกช่วงเย็นๆไหมครับหรือว่าตอน
พรุ่งนี้
ผมสะดวกทุกเวลาเลยครับ
มืดอย่างเดียว
พรุ่งนี้ให้ลุงรอได้ไหม
ทุกเวลา
พรุ่งพรุ่งนี้สักหกโมงเย็นหรือว่าห้าโมงเย็นลุงยังอยู่ไหมครับสักสักห้าโมงเย็น
อาจารย์ คือบอกผมตอนไหนก็ได้ผมก็มาอยู่ตอนนั้นแหละ
งั้นงั้นพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมไปหาที่ปั๊มสัก
หกโมงเย็น
ก่อนมืดนะครับลุง
อันนี้ที่อยู่กำแพงเพชรป่ะเนี่ย
ผมผมอยู่นี่คนละคนกันครับลุงพอดีผมไปเจอคลิปเขาผมไล่ตามหาปั๊มน้ำมัน
โอ้ ไปดีดีดีมากเลยคือผม่
ใช
คือเพลงเนี่ยผมเขียนไว้ประมาณ ถ้าไอ้โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งที่เป็นเพลงแนวพาณิชย์นะประมาณห้าสิบเพลง
ครับ ครับนั่น
แล้วไอ้เพลงเกี่ยวกับเกี่ยวกับที่ขายไม่ได้กับเกี่ยวกับชีวิตผมเนี่ยประมาณสิบเพลง แล้วก็เพลงที่เกี่ยวกับคนคุกคนอะไรแบบเนี้ยที่เขียนให้เพื่อนไหนเขียนให้กูหน่อยอะไรเงี้ย
ได้ครับ ครับครับ
คล้ายๆกับแบบว่าส่วนมากเพลงผมจะเขียนจะ
บอกพรุ่งนี้เลย
มีข้อมูลนะผมนี่จะเขียนอะไรแบบเนี้ย
ได้ครับ
นอกนั้นก็จะเดินไปเจอแล้วก็นึกเองได้แล้วก็เอาคำมาสอดคล้องคล้ายๆกับเล่าเรื่อง
โอเคครับได้ได้
หรือว่าจะตั้งโจทย์ตั้งโจทย์มาให้ผมนั่งก็ได้เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลย
ได้ได้ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนมืดครับช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมเข้าไปหาที่ปั๊มนะครับเดี๋ยวลุงลุงรอที่ปั๊มนะครับลุงผมผมไปชัวร์ครับ
ครับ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 
โอเคครับลุงไว้เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะครับลุง